ไปได้กระเป๋าใหม่เลยจ้า ตายเฮ้า สปอนเซอร์มาช้อปปิ้งมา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 ไปช้อปปิ้งอีกก่อนจ้ะ บ้านนี้ บทจะกลับบ้านแล้วนะจ๊ะมาช้อปปิ้งจ้ะมาช้อปปิ้ง ชอบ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 ช้อปปิ้ง กลับกาฬสินธุ์แล้วเด้อพูดนะ
ที่นั่นมันอยาก
ได้หยังละนั่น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 
ที่นั่นมันยามันได้เขากล่อง
อ่า ได้อะไรคะ
กระเป๋า
เอาออกมาโซ่กันน่ะ
หลานสาว ซื้อให้เป็นของขวัญ
สวยแล้วก็รวยขึ้นนะอืม
ปีใหม่
อืมนั่น เอ้ย โอ้นะอืม
ดูยี่ห้อด้วย
อืม นาน พักว่าจ่ามุตุข่อย อันนี้มาช้อปปิ้งนะคะ
ดูสินี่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 ดูดูดูนี่
อ่า คนสวยคนสวย ใจดีซื้อให้วันนี้ ลูกสาวจ้ะ
สปอนเซอร์
อืมคนน่ะสปอนเซอร์ใจใจดีจ้ะ
โอเคเออ ได้อยู่
Yo
เออ
about my daughter I think daughter you your face same.
เป็นไงนะ
Your face same. อืม
อะไรนะแม่
หน้าคือกัน
อ๋อเซมเซม
อืม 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 daughter อืม
ไปเอาสิอยู่นี่
อะไร I give you daughter
ไอแพ็คมันก็
อืม
ไอแพ็คเก่า
อืมรวยแล้วรวยอีก
รวยแล้วรวยอีกแล้ว
อืม สำหรับแม่นั้นอวยพรตลอด
ไอ้ไม่
อืม
อ่ะ
โอเคจ้ะกลับบ้านบาดนี้กาฬสินธุ์เฮา